หมาน้อยครับหมาน้อย ว่าไง ว่าไงหึโกโก้ เฮ้ย กาแฟ เอากาแฟ มานี่ กาแฟ เอาถั่วดำว่าไง กาแฟ โกโก้ ไอ้หยุดเลย หยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ อืม สองแสบ สองแสบ ในยามราตรี สองแสบยามราตรี พยายามที่จะดูดนม แต่ก็ดูดไม่ได้ โอเค เดี๋ยว กาแฟ ขอกาแฟ นี่ครับ นี่กาแฟ เดี๋ยว no อย่าฉี่สิ เอิ่ม คือวันนี้จบ จบ จบก่อนแล้วกันนะ คือตอนนี้มันไม่ไหวจริง